สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวเรื่องกล่องทามิยาครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าวงการทามิยานะจริงๆอ่ะกล่องทามิยาหรือกล่องที่เราเล่นรถทามิยาด้วยกันเนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบเอามากๆเลยนะครับอย่างที่เราอาจจะเคยเห็นกันอย่างประจำเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะก็น่าจะเป็นตัวปินโตใช่ไหมครับไอตัวปินโตเนี่ยเราจะเห็นกันประจำอยู่แล้วนะก็หลักๆเลยใช่ไหมครับที่เราเห็นเนี่ยเพราะว่ามันผมชอบนะตรงที่แบบมันพกพาง่ายแล้วก็แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะสามารถแบ่งใส่รถได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็ลองคิดดูกันว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครที่เรียกว่ารถน้อยใช่ไหมรถไม่เยอะมากก็จะใส่1คัน2คัน ก็ได้แล้วก็อีก2ชั้นเนี่ยก็จะเป็นใส่พวกอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับคนที่จะซื้อกล่องปินโตอะไรเงี้ยปินโตอยู่ที่ประมาณ 1,200 ได้นะครับถ้ามุดผมจำไม่ผิดนะถ้าเราซื้อในช็อปครับมันก็อาจจะมีแบบส่วนลดแหละประมาณสัก 10% นะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยจะซื้อใน ช่องทางไหนครับแต่ เป็นไม่ได้นะผมก็แนะนำให้ซื้อกับทาง siamtamiya ดีกว่านะครับเราจะได้แบบว่าอุดหนุนด้วยแล้วก็มีโอกาสก็จะได้สามารถไปเล่นซ้อมรถในรางได้นะครับไอ้ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะทำลกนิดนึงนะครับเนี่ย เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้นะอย่างเช่น อุปกรณ์โน่นนี่นั่นนะครับเราสามารถใส่ได้เลยพวกน็อตไขควงอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่ลงใส่ล้อนะครับอยู่ที่ตามความเหมาะสมได้เลยว่าเราเนี่ย ไอช่องนี้มันสามารถใส่อะไรได้บ้างบางคนก็อาจจะใส่กล่องมอเตอร์นะหรือไม่ก็จะเอากล่องมอเตอร์เนี่ยมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ากล่องมอเตอร์เนี่ยเราจะต้องซื้อเพิ่มผมว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นด้วยงบน้อยเนี่ยซื้อทามิยาคือมีรถอยู่ไม่กี่คันเนี่ยปินโตเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่าราคามันก็ไม่แพงแล้วคือมันก็ พกพาไปไหนหิ้วก็ง่ายนะครับสำหรับกล่องปินโตนะผมเชื่อว่าเวลาเราไปเล่นทามิยาหรือเราไปตามงานแข่งต่างๆอ่ะหลายคนเขาก็จะนิยมพก ปินโตนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดแล้วนะอย่างส่วนตัวที่ผมไปแข่งมาก็ไม่ได้พกเยอะครับเราก็จะพกแค่ ปิ่นโตอย่างเดียวก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ต่อมานะครับกล่องที่2เลยที่อยากจะแนะนำและรีวิวนะครับว่าเพื่อนๆชอบกล่องตกปลาไซส์นี้ไหม นั่นก็คือตัวไอ้กล่องไอ้ตัวนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะตามเห็นเคยเห็นในร้านนะพื้นฐานเลยนะครับมันก็จะเป็นกล่องผมว่าใครหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละจะเป็นกล่องเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยผมว่าช่วงบนเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะใส่พวกอุปกรณ์กล่องมอเตอร์พวกไขควงล้อถ่านอะไรอย่างนี้ครับมันจะมี layer นะเป็นกล่อง3ชั้นนะครับแล้วก็รถเราหลักๆเลยเนี่ย เท่าที่ลองเทียบมาเนี่ยมันก็อาจจะใส่ได้ประมาณ2คันโดยประมาณนะครับประมาณ2คันแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยได้อีกแล้วก็จะมีตัวฟองน้ำไว้กันกระแทกได้โดยตรงนะจริงๆผมจะบอกว่าตอนที่ผมได้กล่องนี้มาเนี่ยผมซื้อกล่องใบนี้เป็นกล่องแรกเลยนะครับกล่องแรกเลยสำหรับในตอนที่เข้าวงการทามิยาเมื่อหลายปีแล้วแหละมาเล่นเอาขำๆนะครับประมาณปี 2018 เนี่ยอย่างส่วนตัวผมก็ชอบนะคือชอบตรงที่แบบ มันพกพาง่ายอ่ะแล้ว layer ของมันอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่าง ใส่อุปกรณ์ได้โดยตรงครับมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากสำหรับที่เราจะต้องใส่ตัวขัดเบรกหรืออะไรอย่างนี้นะครับคือมันเหมาะสำหรับคนพกพาที่แบบเน้นความคล่องตัวน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะ ซื้ออุปกรณ์แบบว่าเยอะมากมายเลยเนี่ยผมอาจจะแนะนำให้เป็นพวกแบบกึ่งๆพวก big box ของพวกเคียวโชหรือกล่องที่มันใหญ่ๆกว่านี้เลยโดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่2ที่อยากจะรีวิวนะตอนที่ได้มานี่ผมไม่แน่ใจนะประมาณ 1,300 ได้หรือเปล่านะครับตัวเนี้ยนานมากๆแล้วนะครับหรือตัวต่อมาที่อยากจะรีวิวเลยนะครับนั่นก็คือตัว Carry Box นะครับตัว Carry Box เนี่ยผมซื้อมาโอ้โหนานมากๆแล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาได้นำเข้ามาขายหรือเปล่าครับตอนนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 1,500 นะครับที่ร้าน siamtamiya ที่เซียเลย คือถามว่ามันมีอะไรข้างในบ้างครับข้างในเนี่ยมันจะแบ่งเป็น layer ใส่รถได้ประมาณ3คันนะครับหรือก็เอามาโชว์ตรงด้านบนนี้ก็ได้อีกนะ เอามาโชว์ตรงด้านบนนี้ได้อีกนะครับสำหรับคนที่แบบว่ารถเยอะมากเกินไปเนี่ยแต่หลักๆผมก็ไม่ได้นี่หรอกไอตัวนี้มันจะมีข้อเสียคือมันหนักครับมันแบกลำบากมากๆคือเวลาบางทีเราไปเที่ยวไหนแล้วแบบโอ้โหแล้วแบบเดินทางโดยแบบไม่ได้เอารถไปนะโคตรลำบากเลยขึ้นลงขึ้นรถเนี่ยถือว่าใช้พื้นที่พอสมควรนะครับตรงนี้ก็จะสามารถเป็นแบ่ง layer ใส่ตัวรถได้นะครับแล้วก็ มันจะมี2ชั้นนะครับแล้วก็ส่วนชั้นล่างโดยตรงนะครับมันก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ใช้สอยมีเยอะเอามากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเราวางตรงขาตั้งดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นที่ตกแต่งสำหรับในการทำ setting รถได้อีกด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ถือว่ามันก็เป็นของที่ถือว่ามันครบที่สุดเลยนะถ้าเทียบกับบรรดาเวลาเราจะแบกของไปงานแข่งต่างๆเนี่ยใส่อุปกรณ์ได้เยอะใส่ที่ชาร์จถ่านแบบพวกตระกูล Sky RC 2500 Pro อย่างเงี้ยที่บอกว่าสามารถ run มอเตอร์ได้ใส่ตัว run มอเตอร์ได้ใส่พวก bush cam หรือมัสมอได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องบริหารจัดการพื้นที่ให้ดีๆอีกนะแล้วก็ใส่อะไรได้หลายๆอย่างตัวเนี้ย ในส่วนตัวผมว่ามันอาจจะจบสำหรับในการ พกในการไปเที่ยวไหนหรือเอาไปแข่งตามที่ต่างๆครับสำหรับพวกสายนักแข่งไอตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 ครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้siamtamiya เนี่ยได้เอามานำเข้าอีกหรือเปล่าครับเพราะว่ามันก็หายากเอา มากๆเลยจริงๆนะเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะหลักๆเลยที่จะเห็นนำเข้าเนี่ยก็จะเป็นปินโตนะครับใครจะไปตกแต่งอะไรก็แล้วแต่เลยตามสติ๊กเกอร์ต่างๆที่เรา ชื่นชอบกันได้เลยนะครับอยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะตกแต่งโมวินอะไรเป็นแบบไหนแต่ถามว่าถ้าพูดถึงส่วนตัวเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องงานแข่งเนี่ยผมก็ยังชอบไอ้ตัวนี้อยู่นะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการบ่งการแบกอย่างเดียวที่ว่ามีปัญหามากสุดแล้วก็กล่องสุดท้ายเลยนะครับโอ้โหไอ้กล่องสุดท้ายนี้ถือว่าเป็นตำนานมากๆผมเชื่อว่า ใครหลายคนเมื่อประมาณ20 ปีก่อนเลยนะไอเนี่ยผมได้มาแต่หูประมาณ25 ปีก่อนได้ครับตั้งแต่สมัยเล่นแบบเล่นตั้งแต่ยุคประถมอ่ะยังอยู่นะครับของผมเนี่ย จะเป็นกล่องเหมือนกล่องตกปลาเลยนะครับเป็นกล่องตกปลาเลยไม่รู้ว่าแสงเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับจะเป็น layer เอาง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถใส่รถได้ผมให้ได้อย่างมากคันได้2คันซ้อนเอานะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะใส่พวกมอเตอร์กับล้ออะไรประมาณนี้นะก็อยู่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนมากกันยิ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ มือใหม่นะครับที่อยากจะพาลูกหลานหรือลูกตัวเองเข้าวงการทามิยะผมก็อยากจะขอแนะนำไม่อยากให้เริ่มต้นด้วยอะไรที่มันแพงๆครับเราก็ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยเขาจะเล่นมากน้อยแค่ไหนครับแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ที่ตัวคุณพ่อเลยคุณพ่อเล่นกับลูกแล้วคุณพ่อชื่นชอบอะไรเงี้ยผมก็แนะนำตัว ไอตัวพวกปินโตอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าครับใส่รถได้ประมาณ3คันเพราะว่ามันจะมีถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมี ร้านที่เขารับทำไอ้ตรงนี้ครับชั้นปินโตเนี่ย สามารถใส่รถได้3คันได้อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ก็พยายามให้เริ่มต้นได้แค่นี้ก่อนไม่อยากให้เริ่มต้นแพงครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางคนอย่างที่ผมเคยรู้จักมานะบางคนก็เลิกเล่นไปกลางคันอย่างเงี้ยบางคนเล่นปี2ปีก็หายไปเลยบางคนอาจจะต้องย้ายงานใหม่ไม่มีเวลาเล่นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็ค่อยขยับขยายไปเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างพวกกล่องเคียวโชหรือบางคนก็จะซื้อแบบเป็นแบบกระเป๋าเลยก็มีนะกระเป๋าแล้วก็จะมีแบบเป็นชั้น layer รถใส่ได้ประมาณเกือบ10คันก็มีนะครับอยู่ที่เพื่อนๆหลายๆคนชื่นชอบว่าจะเล่นรถแบบไหนนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิวสำหรับกล่อง Mini 4 Wheel ครับว่า ถ้าเราจะซื้อเริ่มต้นเนี่ยแบบเป็นพวกมือใหม่เลยโดยตรงเนี่ยจะเข้าวงการเนี่ยจะซื้อกล่องแบบไหนเดียวกันแบบราคาประหยัดด้วยแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปจะซื้อแบบง่ายๆเลยก็ผมก็จะแนะนำปิ่นโตนะหรือแต่ถ้าสมมติว่าเล่นเอาขำๆเล่นกับลูกๆแล้วก็แบบไม่ต้องซื้อแพงมากผมก็แนะนำพวกกล่องตกปลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันใบไม่ถึง100นะจะดีกว่านะครับเพราะว่าหลักกล่องพวกนี้ที่ผมรีวิวมาเนี่ยมันก็หลักพันขึ้นหมดเลยแต่กล่องอย่างเนี้ยก็จะไม่กี่ร้อยเราก็ดูความชื่นชอบของเด็กไปก่อนนะครับว่าถ้าลูกๆเราชื่นชอบเนี่ยเราก็ค่อย ขยับขยายไปอันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับใครที่เข้ามาใหม่ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story ด้วยส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันติดตามด้วยครับส่วนตัวคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ